จะช่วยกันส่ง
ของหวน
เราพักหนียากกว่าหมักผสม
ว่าคือ
ให้กินข้าวเส้นอ่ะมาได้ได้ มาเซ่หมดมาได้ได้
ว่ามันจะใช่วะ
จ้าอยากกันน่ะ เป็นอะไรกินนะข้าวเส้นข้าวเส้นดูลูก ใจ เอาลูกกินนังนั่นลูก เพิ่นกินเจ้านั้น
ชบเขา
เอ้ย
ลุงหน่อยเรียกนั่นดู
ไผ่ปันไผ่ปัน
ไผ่บ้านมาได้บอกเขาบอกเขาไผ่บ้าน
ได้ได้ได้
ไผ่บ้านเชียงอยู่มา
เฮ็ดเสือกติ๊กติ๊กเสือกในอเมริกาก็ป้อนนะ
เออมัน
อันนี้คือพ่อทำจากไม้สดๆเลยไม่หังก็ได้อยู่
ยังไงคือนิ่ม
ฮะ
คือหมักนิ่ม
เคอหมักนิ่ม อู้เคออย่างไปใหญ่บ่อนนาย
ใจตัวนั้นน่ะดอก
ใจว่าคือหมักนิ่มเลย
โอ้
อู้เคออย่างไปใหญ่เนาะ
ใหญ่
เอาตุ้มไม่ในแกนหนังแกเหมา
เอาหนังก็ขึ้นเอาเองนั่นก็ขึ้นเอาในมัน
เออ
ทำใน
มาเขาเนี่ย
นี่ จากไม้ชนิดนี้ได้ได้ยาวเนี่ยเนาะ
อืมนั่นเต็มเอา
อ๋อได้เป็นแกนเอาหนังมัน
หลอนมาหน่อย
อันนี้คือไม้ ภาษาไทยใหญ่เรียกว่าเครื่องหมักนิ่มเหมือนเนี้ยขนมจีนทางนี้นะคะ เส้นจะใหญ่ๆ อันนี้คือปานกลางจะมีเส้นใหญ่กว่านี้อีก ถ้าเส้นด้านในเส้นเตใหญ่ๆแฮะเป็นกลางกว่านี้เตมีสามเส้น
อ่ะมีสิ
ให้กินข้าวเส้นเต้ๆมาได้ได้เลยกินแล้วสองชั่วโมง อืมสองชั่วโมงจำๆปลาดังก็ควักหมีเด้
ได้เขาอุ้มเอง
นี่จะเป็นพี่สะใภ้นะคะ กับน้องสาว ในเป็นพี่โลแล้วก็ น้องเขา แล้วอ่อนกันเฮ็ดกินข้าวเส้นว่ะว่าในได้ ข้าวเส้นปลาว่ะ นี่นะคะ เราจะทำแบบ ขนมจีน แล้วก็ซอสมะเขือเทศปลาอะไรประมาณนี้ ยังไม่เคยทานนี่คือครั้งแรกที่โมทานปอกันดังสุดปอกันดังสุดข้าวเส้นเคปลาเนี่ยวะโอเค เดี๋ยวเรารอชิมว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ
มันเกิดข้าวแล้ว
เหียงจางได้มือวันนะ
ใจเนี่ย
เหลือใส่ในเค้งน้ำเย็นเนอะเกินเนาะ
เออ
ทานด้วยกันนะคะทุกท่านเหลือติดติด
เรากินแล้วนะใส่พี่เลย
เออเหลือติดติด
กูลิง แต่แก
นี่อันนี้ก็จะเป็นขนมจีนไทยใหญ่นะคะเป็นแบบนี้โอเค
โอ้ย เมื่อไหร่ว่ามัน
จริงๆแล้วจะมีต้นหอมผักชีด้วยแต่ว่าที่นี่จะไม่มีก็เลยไม่ได้ใส่นะคะเดี๋ยวครั้งแรกโมที่ได้ทาน ขนมจีนใส่ปลาปกติแล้วเราจะได้กินขนมจีนใส่แค่ไม่หมูหรือไก่นะคะ
ได้อย่างนะ
หรือไม่ก็มะเขือเทศซอสมะเขือเทศเท่านั้นเองมะเขือเทศก็จะทำเองนะคะโอเคมาชิมดูกันค่ะ
ใส่ใส่กูก็กู
มาชิมเลย
มันเพชรในเจียมไง
ว่าจะเป็นซึ่งหื
ไอ้ไหนต่อ
เออมันเป็นทางไหนแกมันดีเจียมงานมันดีเป็นกับบี้เขาช่วยอาบเลย หมกขังก็
ทานด้วยกันค่ะหวานไปเลยเลยกินซ้ำกัน เป็นกินเยี่ยวอะ
อ๋อเพศมีเหมือนกันน่ะ
มีทั้งนอก อืม
เงินมาก็กินเยอะไปเนาะ
รสชาติจะเป็น ขอชิมอีก อร่อยหวานแก่นะ รสชาติจะเป็นแบบว่าเส้นขนมจีนแบบนุ่มมากเพราะว่าเป็นเส้นใหญ่นะคะแล้วก็จะหอม มะเขือเทศกับปลาอะไรแบบนี้ คล้ายๆขนมจีนน้ำเงี้ยวแต่ว่าไม่เหมือน ไม่เหมือน เออก็จะหอม มะเขือเทศ เอาเป็นว่า ส่วนประกอบที่เข้มข้นที่สุดก็คือจะมีปลากับมะเขือเทศ แล้วก็น้ำมันหอมเท่านั้นเอง <laughs> อร่อยถ้าชอบเค็มก็ใส่เกลือน้ำปลาลงไปถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่อะไรแล้วไม่ต้องเติมอะไรเลย อืม หวานแย่เนาะ
ว่า
ยำกิน
แล้วกินไหนนะ
ยำกินอันใส่ปลาเนี่ยบนห้อง มากินซ้อมกันค่ะ
ที่ไว้อยู่พุ่นนะ
วันนี้ทานกันทั้งบ้านเลยอร่อยมาก ไม่ได้กินกันทั้งเฮิรนค่ะเนาะ
เพชรก็เป็นกิน
ปีสี่ห้าว่าจงเฮ็ดปันเนาะ
ในพงอันหวานจ้าเขาเจ้ากันเขากินคำเขาเจ้าต่อว่า
หวาน เจอว่ะ
ตอนแรกมากินอะไร
เหมือนย่างกินเนียงก็กินอินแค่เนี่ย
อันกินอินเลยทั้งเทวันเนี่ย
ก็ได้หวานเนี่ยก็กินแทง
ไก่ผีไม่ว่า
พี่แสงนะคะเมื่อกี้คิดว่าจะทานไม่หมด
กลมเยา
พี่เดี๋ยวหมดในว่าหมด
ก็เลยเอาไว้ตอนนี้คือต้องเติมอีกนะคะสุดยอดปกติแล้วพี่แสงจะไม่ค่อยทานแบบนี้ ไหลหวานอ่ะ
กิน
ไหลหวานเอาไหม
หวานแกอันกินชงอันกินหวาน
เห็นน้องได้สองหวาน
เอาอันกินครึ่งหวาน
อัน
สอง
แกวะ
กินครึ่งเลยว่า
หวาน
อันกินครึ่งก็ปีไว้
นี่ก็จะเป็นพี่ชาย <laughs> พี่แทงก็ไปกันปีสี่ห้าแบบมา
อันในบนบน
You want to help mommy? อย่ายากค่ะหน้า
โอเค
อย่ายิบค่ะหน้า
โอเค
อ๋อค่ะโอเคไป
มันกินช็อกโกแลต
อืมใจยากมันใจช็อกโกแลต
มันกินน้ำช็อกโกแลตมามีไปกินน้ำมันเทมันยาวๆมาไม่ชิมน้ำตกกัน
ก็ไม่ก็ไม่อย่าไปขยะก็ไม่ซิมได้
มันก็กินข้าวใช่มันก็กินข้าวใช่มัน
ข้าวซอยมามีแต่ใส่ปันแต่กินนะ
อืม
มั่งเนี่ยลูกมั่งเนี่ยมั่งเนี่ย
อร่อยมาก หวานเป๋ใส
ถ้าอยู่จังอ่ะ
อ๋ออยู่ด้านในเอาอ่ะ
นั่นน่ะห้องนั่นน่ะ
นั่งไงนั่งไงเดี๋ยวอยู่ด้านในก่อน <laughs> อร่อยมากหวานเป๋ใส
จะไปแล้ว
ฮ่าไปก็บอกหวานเป๋ใสอร่อยมากเลยนะคะ ไม่ได้ทานแบบนานแล้วคนที่อยากกินก็คือคนนี้ วันนี้มาเยี่ยมก็เลยทำให้ทานปกติไม่ได้ทำทานเลยเพชรกินในวันเท่ากับใส่สิ่งทนมาดำไรกินเนาะ ขาดอย่างหนึ่งก็คือถั่วลิสง
ก็เข้าอ่ะมือกัน
กับผักใบเขียว
กินแล้วน้ำมัน
ที่นี่ไม่มีผักใบเขียวนะคะมีแค่ถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวก็หมดแล้ว ก็เลยมีผักเพียงเท่านี้เอง มีกันนางแกผักห้ามน้ำได้บันไดกินกับผักแตงกับหนังปองเขากินกับแตงเนาะ
นางพวกอันกลางพวก
ทานแตงกวาก็พอแล้ว
อย่างละ นี่ค่ะกับคอง
รสชาติก็เหมือนไทยเป๊ะเลย
อืม
คิดถึงมากคิดถึงรถเข็นส้มตำที่ไทย
ไทย
ด้วยกันค่ะ
ก็เป็นอันอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแหละคือเดียงกันไปเลยกิน
กึดหนัง
ฮะ
กระทะ
ปกติว่ากินที่ไหน